ครับสวัสดีครับลุง
ครับผม
ลุงอยู่นี่นานแล้วเหรอ
มาอยู่ตั้งแต่ปีสามเก้าครับ
อ๋อบ้านอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย
อยู่ในเขื่อนครับยังพักอยู่ในเขื่อน
คนคนลุงเกิดอยู่ที่จังหวัดไหน
เอ่อ จังหวัดชัยนาทครับ
อ๋ออยู่ชัยนาทนี่เอง
ครับ
เมื่อก่อนทำงานเป็นข้าราชการอยู่
เป็นลูกจ้างประจำของของของงานงานของเขื่อน
เป็นลูกจ้าง ของเขื่อนเกี่ยวกับทำจัดทำเขื่อนอยู่ในเขื่อนเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ที่ไหน
ครับผม เมื่อก่อนผมย้ายมาจากไอ้สกลนครครับ
อืมไปอยู่กี่ปีสกลนคร
ย้าย ประมาณก็สิบปีครับ
โอ้สิบปี
ครับผม สิบปี
ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
ครับผม
มาขายอาชีพนี่เล็กๆน้อยๆแก้เหงานะอยู่บ้าน
ครับ ครับแก้เหงาครับ
มาขายอยู่ตรงนี้หรือหรือขี่เลาะไปเรื่อย
ไป วนแถวนี้เรื่อยทีก็ไปตัวอำเภอมั่งอะไรมั่ง
อืม
ลูกผมไม่ให้ไปไกลกลัววูบ
ลูกลูกโตกันหมดแล้วสิ
ครับมีครอบมีครัวหมดแล้วทำงานเขื่อนอย่างนั้น
ก็อยู่ในเนี้ยทำงานในเนี้ย
ครับ แยกกันไปทำ
วันนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาขึ้นรถไฟ
ครับผม
รถไฟไม่มาอีกกลายวันพ่อ
ไม่มา พ่อก็เป็นวันอาทิตย์
เสียดายเลย
ครับ
เขาหยุดอีก
ครับผม
ถ้าอาทิตย์หน้าได้เนาะ
ได้ครับอาทิตย์นี้ก็ได้พรุ่งนี้
หรือว่าอาทิตย์นี้ก็ได้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้เขาวิ่งแต่วันนี้ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งครับวันเดียว
ว่าจะขี่รถไปให้ ถ่ายรูปมันกลางแม่น้ำสักหน่อย
เออ
เลยอดเลยมากันตัง
โอ้ พรุ่งนี้
มาจากมาจากโคราชก็มีมาจากปราจีนก็มีมาไม่เยอะหรอก
พรุ่งนี้ไงคะ
ครับ เชิญครับคุณป้า
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
แล้วว่าจะพาไปดูไอ้นั่นน่ะสวนอะไรนะสวนเฟิร์นอะไรกล้วยไม้ของกำนันของกำนันยูนน่ะนะ
เออส่วนเฟิร์นของกำนันยูน นะครับกำนันยูน อันนั้นสวยอันนั้นสวย
ว่าจะพาเขาไปดู อืม
แต่ถ้าตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ยเขา ถ่ายให้เขาไปจอดครึ่งชั่วโมงให้ถ่ายรูปนะคะ มันก็สวยงามนะคะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะ
นั่นแหละก็ผมก็เห็นผมก็อยากพาเพื่อนๆมาถ่ายรูป
ค่ะพรุ่งนี้ก็แล้วกันค่ะ
ต้องพรุ่งนี้ต้อง
มา มาถ่ายรูปมาถ่าย
ค่ะ ดูวิวทิวทัศน์อะไรเนาะนานๆค่ะปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
นานๆมา อืม ครับ ก็ อยากให้เพื่อนมากันเยอะๆน่ะแต่ว่าจะเอารถตู้มา
ครับ พรุ่งนี้ เออสี่โมงครับสี่โมงเช้า
ประมาณสี่โมงเช้ามีทุกวันแล้วค่าค่าตั๋วไปกลับนี่เขา
ป้าหกสิบบาท
หกสิบบาทซื้อที่นี่ใช่ไหม
ซื้อที่นี่
เท่ากันหมดเลย อ๋อเขาจะไปจอดให้เราถ่ายรูป
ค่าเธอ
อยู่ประมาณนักครึ่งชั่วโมง
ครับครับเออ
เสร็จแล้ว อ่า
พวกสูงยี่สิบนาที
ไปจอดโคกสลุงยี่สิบ
ยี่สิบนาทีเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนหัวจักรแล้วว่ากลับมาที่นี่
ก็มา กลับมาส่งที่นี่
มาส่งที่นี่แล้วก็ไป
เที่ยง
อ่าแล้วรถไฟที่เขามาเนี่ยมาจากหัวลำโพงเขาวิ่งรถเปล่ามาก็มาใช่ไหม
มีคนมาด้วยเนี่ย
เขาวิ่งมีคนมาเลยสิบแปดตู้เนี่ยวิ่งคนเต็มมาเลย
อ๋อ
อ่าตีตั๋วตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะมีที่นั่งนะคะ ไม่มีที่นั่งค่ะ เพราะมันตั๋วยืนค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือว่า
อืม กี่กี่ตู้นะที่ลากมาสิบแปด
สิบแปดค่ะ
บางทีก็ยี่สิบ
โอ้คน คนก็มามาจากนู่นก็มี
ยี่สิบสองแล้วแต่
เขามาเต็มเลยเขาจะ
มาเต็มเลย
อ๋อ
ถ้าช่วงนี้เราไปจองตั๋วที่กรุงเทพไม่ได้นะคะ เพราะว่า
อ๋อ
ตั๋วเขาเต็ม
แต่ที่นี่เราต้อง
เออ
ซื้อตั๋วยืน
นะยืน
อ่าตั๋วยืนค่ะ
เยอะไหมแต่แต่แต่ละครั้งเยอะไหมที่เขามา
ก็ยืนยืนแค่ห้านาที
สองร้อยกว่าคน
สองร้อยกว่าคนเนี่ยที่นี่นะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
เออ
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้เนาะทั้งสองร้อยกว่าคน
โอ้
ขยายไปเลยพอรถจอดปุ๊บอะเราจะต้องการแค่ตู้แอร์อย่างเดียวไม่ให้เราขึ้น
อืม
ค่ะ
ตู้ธรรมดาเราก็ยืนไปประมาณห้าทีนั่นเองครับ
ตู้ธรรมดา ได้เลย
เออยืนไปห้านาทีแล้วก็ไปจอดอีกครึ่งชั่วโมง
เออ เออเออเรา
ค่ะ ไปจอด
แล้วเขา
ก็ถ่าย
ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงไปลง
ก็ไปโคกสลุงแล้วก็กลับ
โคกแล้วกลับ
ตรงนี้ยี่สิบ
มา
มาเรากลับมาถึงนี่เที่ยง
นาทีแล้วก็กลับมาตรงนี้
คนกลับมาจอดให้คนลงที่นี่ประมาณ
เออ
ค่ะ
สองร้อยกว่าคน
จะไปเที่ยวทุ่งก็มีรถตู้ให้
อ๋อมี
บริการให้
เขาเขามาพักเลยครับเขามาพักสามชั่วโมงเขาจะออกบ่ายสามโมงครึ่ง
อ่า อ๋อกลับมานะ
กลับกรุงเทพ
บ่ายสามโมงเขาก็จะกลับรอให้คนที่มา
จะจอดที่นี่นะคะเขาไปจอดสถานีใกล้
อ๋อแต่ให้คนลงที่นี่
ให้คนลงที่นี่หมดแล้วก็
และบ่ายสามเขาจะมารับ
ค่ะเขาจะถอยมารับตรงนี้
อืม มาหาข้อมูลไว้ว่างวดหน้าจะได้มาถูก
<laughs>
ตอนนี้มาบ่อยแต่ไม่ไม่ได้มีข้อมูลแต่นานๆเข้ามาเนาะรถไฟเนาะ
ครับปีนึงครับปีละครั้ง
ปีละครั้งเองช่วงช่วงน้ำมาเนี่ยเนาะช่วงนี้แหละ
อ่าน้ำเยอะ
ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมา มาเที่ยวกัน
ถึงถึงตุถึงมกราครับสิ้นสุด
เออ
ถึงมกรา
ประมาณมกราสุดช่วงปีใหม่นี้นะ
เออ ครับ ปีใหม่
อืม แล้วก็เขามีรถตู้พาไปเที่ยวทุ่งทานตะวันอีก
อ่าแล้วแต่ไอ้ที่ที่
แล้วไอ้สวนดอกดอกกล้วยไม้นี่ก็มี
นั่นแหละ มี
ของกำนันยูนี่นะ
อ่า
ก็มีเหมือนกัน
ครับ กระทานตะวันก็ใกล้ๆนี่กำลังสวยเลยเนี่ย
อืมเดี๋ยวผมจะไปดูจะไปถ่ายดู
สวยมาก
โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนเชิญนะครับใครว่างก็มา ปีละครั้งนะที่มีรถไฟมาจอดที่เนี่ยถึงเดือน
เทพเลย
ถึงเดือนมกรานี่แหละ แล้วเขาก็จะพาไปจอด กลางเขื่อน ถ่ายรูปกัน ประมาณครึ่งชั่วโมงก็กลับมาแล้วเราก็จะไปเที่ยวกันที่ อ่าสวนกล้วยไม้กำนันยูนเขาเรียกว่าอะไรเฟิร์นเหรอ
อ่า
สวนเฟิร์นนั่นแหละมี
แล้วก็
มีรีสอร์ทไหมตรงนั้น
มีมีครับแล้วก็ทุ่งทานตะวัน
เออไปเที่ยวทุ่งทานตะวันอีกอยากพาไปอยากพาให้ไปดูไปเที่ยว
ใกล้ๆครับระยะ
นานๆมาที
ระยะระยะตะเขื่อนประมาณสองสองโลกว่าๆเออ
อ๋อประมาณสองกิโลจากนี่ไปอ่ะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับลุง
ครับครับผม <laughs>